ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมแก่เราทั้งหลาย มาดังนี้ว่า ต่อไป ข้อธรรมที่ ห้าสิบแปด บุคคล ที่ฉลาด ไม่ควรลุ่มหลงหยุดอยู่ กับคำสอนใด เพราะจะทำให้ตนนั้นไม่สามารถเดินต่อไปได้ นอกจาก รู้แล้วว่าตนนั้นพ้นทุกข์แล้วอย่างแท้จริง และไม่มีข้อสงสัย ในสิ่งใดอีกแล้ว รู้แจ้งเข้าใจในทุกอย่าง เพราะนั่นคือ สัญญาณบ่งบอก แห่งความพ้นทุกข์แล้วอย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย บุคคล หากยังไม่พ้นทุกข์นั้น ไม่ควรลุ่มหลง ยึดติด หยุดอยู่ ใน คำสอนใด คำสอนหนึ่งของครูบาอาจารย์องค์ใด องค์หนึ่ง ไม่ควร หยุดอยู่ ที่คำสอนนั้น แล้ว เอามาตัดรอน ทำให้ตนนั้น เดินต่อไปไม่ได้ คือไม่สามารถ ที่จะเข้าถึง ในจุดต่อไปได้ บุคคล ที่ยึดอยู่ หยุดอยู่ ในคำสอนใดคำสอนหนึ่ง ของครูบาอาจารย์องค์ใดองค์หนึ่ง หรือ คำสอนไหนก็ตาม บุคคลผู้นั้น ก็เหมือนเด็กนักเรียน ที่หยุดเรียน อยู่ในชั้นใดชั้นหนึ่ง ไม่ยอมสอบต่อ ไม่ยอมขึ้นชั้นเรียน ไม่ยอมเลื่อนระดับการเรียน เป็นเช่นนั้น ลูกทั้งหลาย การที่เราศึกษา ทางพ้นทุกข์ที่แท้จริงนั้น เราต้องแน่ใจแล้วว่า เรา ได้เป็นผู้ที่พ้นทุกข์แล้ว อย่างแท้จริง และการที่พ้นทุกข์อย่างแท้จริงนั้น บุคคลผู้นั้น เขาก็จะไม่มีความลังเลสงสัย ในสิ่งใดอีก คือ หากมีเรื่องนั้นเกิดขึ้น เขาก็จะมีคำตอบ อยู่ในใจของเขา หากเจอกับสิ่งนี้สิ่งนั้น ที่กระทบเข้ามาก็ดี เจอ อยู่กับตนเองก็ดี เขาก็จะเข้าใจ ในเหตุทั้งหลายที่เกิดเหล่านั้น มีคำตอบอยู่ในตนเอง ไม่เกิดความลังเลสงสัย ใน ชีวิตของเขา ในตัวของเขาแล้ว นั่นจึงจะเป็นผู้ที่พ้นทุกข์แล้วอย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ตราบใด ที่ลูกนั้นยังเรียนไม่จบ จงอย่าหยุดเรียนเลยลูก เพราะคำใดคำหนึ่ง ที่เป็นคำสอน มาจากใครคนใดคนหนึ่งก็ดี หรือจะไปยึดคำสอนใดเอาไว้ก็ดี ลูกทั้งหลาย จงเรียนต่อไปเถิด จงเดินต่อไปเถิด จนกว่า ลูกนั้น จะรู้แล้วว่า ลูกนั้นได้เรียนจบแล้ว อย่างแท้จริง ผู้ที่เรียนจบแล้วอย่างแท้จริง ย่อมเข้าใจในทุกอย่างแล้ว นั่นคือสัญญาณบ่งบอก แห่งความพ้นแล้ว อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงอย่ายึดมั่นถือมั่น แม้แต่ คำสั่งสอน การเล่าเรียน ในชั้นใดชั้นหนึ่ง อย่าไปยึด วิชาใดวิชาหนึ่ง จนเกินความพอดี แล้วนำมา ตัดตนไม่ให้เรียนต่อในวิชาต่อไป ลูกทั้งหลาย การเล่าเรียนไม่มีจบ หากลูกนั้นยังเรียนไม่จบ การเล่าเรียนยังต้องเรียนต่อ เพราะลูกนั้นยังเรียนไม่จบ เมื่อลูกเรียนจบแล้ว ลูกย่อมเป็นผู้ที่ พ้นแล้ว แจ้งแล้ว เข้าใจในสรรพสิ่ง จงพิจารณาตนเถิดว่า บัดนี้ตน รู้แล้วหรือยัง เข้าใจแล้วหรือยัง เห็นแจ้งแล้วหรือยัง หากยังไม่เห็นนั้น จงศึกษา ปฏิบัติ หมั่นดูตน ฝึกฝนต่อไปเถิด แต่หากลูกนั้น ได้รู้แจ้งแล้ว ในทุกอย่าง นั่น จึงจะเป็นการพ้นแล้ว และจงชี้ทางแก่ผู้อื่น ให้รู้ตามเถิด เพราะเรา ให้บุคคลที่ เรียนจบแล้วนั้นเป็นครูแก่ผู้อื่นได้ เหมือนทางโลกหากศึกษาจบแล้ว ต้องกลับมา สอนสั่ง แก่ผู้อื่น ที่เขานั้น ยังต้องการศึกษา เล่าเรียนอยู่ ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงฝึกตน ให้เรียนจบเถิด เมื่อจบแล้ว จงใช้ความรู้สิ่งที่มี ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ เมตตาแก่เขาเหล่านั้นเถิด และช่วยเหลือเขา ให้พ้นตามเถิด ต่อไป ข้อธรรมที่ห้าสิบเก้า ต่างคนต่างมาทำหน้าที่ของตนเอง ลูกทั้งหลาย จงทำตนให้แจ้ง ในหน้าที่ของตนเองเถิด แล้วลูกจะเข้าใจในหน้าที่ของผู้อื่นด้วย อย่ามัวแต่เพ่งโทษผู้อื่นเลย เสียเวลาของตนเปล่าๆ จงเอาเวลานั้นมา เช็ดกระจกที่บังตาตนเถิด เมื่อกระจกนั้นใสแล้ว ก็จะรู้เองเข้าใจเอง ในทุกอย่าง ลูกทั้งหลาย ทุกคน ที่เกิดมาบนโลกนี้ ล้วนแล้วแต่มีหน้าที่เป็นของตนเอง ตามดวงจิตนั้นๆและก็เช่นเดียวกัน บุคคลที่เข้ามาในทางธรรมแล้ว และช่วยกันเผยแผ่ธรรม บุคคลเหล่านั้นเขาก็มีหน้าที่ ตามดวงจิตของเขา ตามกำลังบุญที่เขาได้สร้างสมมา และเขาได้รับหน้าที่มา ในแต่ละจุดในแต่ละอย่าง ที่จะต้องทำลูกทั้งหลายเอ๋ย สิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ มีคุณซ่อนอยู่ในมัน อาหารพืชทั้งหลาย เกิดขึ้นมาจากธรรมชาติ เพื่อหล่อเลี้ยง ชีวิตทุกชีวิต ของสัตว์โลกทั้งหลาย ที่ยังเวียนตายเวียนเกิดอยู่ ส่วนสัตว์โลกทั้งหลายนั้น ที่เกิดมา ก็เพื่อทำหน้าที่ ของตนเอง คือเป็นไปตามกรรม กรรมคือการกระทำทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี บุคคลใด ทำกรรมดีย่อมเป็นไปตามกรรมดีนั้น บุคคลใด ทำกรรมไม่ดี ย่อมเป็นไปตาม กรรมไม่ดีนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย ต่างคนต่างมีหน้าที่ แต่เรา จะรู้หน้าที่ของผู้อื่นได้อย่างไรเล่า หากว่าเรานั้น ยังไม่ปฏิบัติ ทำตนให้แจ้งในหน้าที่แห่งตน ตน จะรู้ได้อย่างไรเล่า ว่าคนนั้น เขาเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร เขาทำอย่างนี้เพื่ออะไร หากเรายังไม่รู้ อย่างแท้จริง วันวันหนึ่ง คอยแต่จะไปเพ่ง พระองค์นั้นบ้าง นักบวชคนนี้บ้าง สายธรรมนั้นบ้าง วัดนี้บ้าง ทำอยู่อย่างนั้น แล้วเมื่อไหร่ ลูกนั้นจะรู้เสียที ลูกทั้งหลายเอ่ย เสียเวลาเปล่าๆเสียเวลาเพราะเพิ่มกรรมเข้าไป กรรมไม่ดี กรรมวาจาเพ่งโทษผู้อื่น คำล่วงเกินเบียดเบียน ต่อผู้อื่นนั้น จึงเป็นกรรมที่ไม่ดี ส่งผล มาทำให้ตนเสียเวลา ในการเข้าถึงความดี จึงต้องวนเวียนอยู่ ในวัฏสงสารนี้ ไม่รู้จะจบสิ้น แต่หากว่าเรานั้น ใช้เวลาที่มีอยู่ ฝึกฝน เฝ้าดูตน กระทำตนให้แจ้ง ในหน้าที่แห่งตน เมื่อเรา แจ้งในหน้าที่ แห่งตนแล้ว เรา ย่อมแจ้งในหน้าที่ของผู้อื่นด้วย เมื่อเรารู้ว่า ฉันต้องมาทำหน้าที่นี้ อย่างชัดเจนแล้ว เราก็จะรู้ว่า เขามาทำหน้าที่อะไร เมื่อเรารู้เข้าใจ ทั้งหน้าที่แห่งตนและผู้อื่น เรา ก็จะไม่เกิดการเพ่งโทษ สนใจเรื่องของผู้อื่น จนก่อกรรมให้ตนนั้นต้องมัวหมอง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ดูที่เรา ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เอาเราเป็นที่ตั้ง หากเรานั้นยัง คนอยู่ ย่อมมองสิ่งใดไม่เห็น หากเรานั้นใสแล้ว ย่อมมองเห็นทุกอย่าง ดังน้ำแห่งหนึ่ง หากเป็นแม่น้ำห้วยก็ดี น้ำบ่อก็ดี ถ้าใสสะอาด เราก็จะมองเห็นทุกอย่างที่อยู่ในนั้น แต่ถ้าน้ำนั้นขุ่นมัว เราจะหาสิ่งใดเจอ ในน้ำนั้นบ้างเล่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงหมั่น ฝึกฝนตน เอาตนเป็นที่ตั้ง เช็ดกระจกที่บังตา ทำตนให้แจ้งเถิด แล้วลูกนั้นจะเข้าใจ ในทุกสิ่ง อย่าว่าแต่บุคคล หรือสัตว์ทั้งหลายเลย แม้ต้นไม้ใบหญ้า ภูเขาลำธาร ห้วยหนองต่างๆลูกก็ยังจะเข้าใจว่า สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เกิดขึ้น มีอยู่ ดับไปเพื่ออะไรเพราะอะไร จักรวาลโลกนี้ โลกของมนุษย์นี้ เกิดมาเพื่อทำอะไร การตายจากโลกนี้แล้ว นั้นจะต้องไปอยู่ในโลกไหน เป็นแบบไหนบ้าง ลูกทั้งหลาย จงทำตนให้แจ้งอย่างแท้จริงเถิด ความรู้แจ้งเห็นชัดจะเกิดขึ้น ในตัวลูก อย่ามัวแต่ไปสนใจ เพ่งโทษ ล่วงล้ำหน้าที่ของผู้อื่นเลย จงกระทำเช่นนี้ อย่างนี้ทุกๆคนเถิด
สาธุ